เนี่ย ฟันครับ ติ้มเออนี่ไง อุ้ย อ้อเจ็บอ้อโลแตก อ้อขาแตกอ่ะ เออเออไม่นะ เจ้าโกเฮดใครของฉัน โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้นั้นมาอยู่กับ Mobile Suit Gundam Battle Operation สองกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมว่าจะเอาหุ่นคอสต่ำๆไปเล่นดูหน่อยฮะคือชุดเนี้ยผมฝึกหุ่นสีแดงอยู่ไง ผมก็เลยว่าเอออาจจะต้องเอาหุ่นคอสต่ำไปเล่นก่อนนะเพราะว่าหุ่นคอสต่ำสีแดงมันจะเล่นค่อนข้างจะง่ายหน่อยนะฮะโอเคมาเดี๋ยวมาดูเลยครับผมว่ามันคือตัวอะไรนะฮะโอเค ไปลุยกันเลยโอเคครับมาอยู่ในห้องการเป็นที่ร้อยนะฮะเราก็เอาไปเลยครับผมมาเซิร์ฟเวอร์เฮดไคครับผมช่วงนี้ผมฝึกหุ่นแดงอยู่นะฮะเล่น Quick Match ก็ชิวๆครับผม <laughs> เพราะว่า Quick Match เนี่ยมันไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเนาะในเรื่องของการเลือกหุ่นเนี่ยเล่นตามความชอบของเราดีกว่าครับในโหมด Quick Match แต่นี้ว่าไม่ลงแรงก็ชิวๆครับผมเล่นอะไรก็เล่นฮะ <laughs> เออขอ quest ผ่านเป็นพอโอเคครับพร้อมแล้วครับผม
戦場へ移動します。
มาไปเลยครับผมกับ Silver Head ไคครับผม แหมหุ่นแดงคอสี่ร้อยห้าสิบนะฮะเออ <laughs> ช่วงนี้ผมฝึกเล่นหุ่นแดงอยู่ไง มาไปลุยกันเลยเจ้า Silver Head ไค
順次お願いします。
สักที่ไหนล่ะ โกเฮดไคต่างหาก <laughs> เออผมไปทาสีทองมาให้เขางงว่า เอ๊ะหุ่นอะไรวะ <laughs> เออ คือไอ้เจ้า Silver Head ไคเนี่ยมันเป็นหุ่นที่พัฒนามาจากเนี่ยทีม custom ครับผม มีต้นแบบนะฮะ
作戦スタートです。
อ่าโอเคครับผมมาไปลุยกันเลยนะฮะ ก็ ไอ้เจ้า Silver Head ไคเนี่ยมันเป็นหุ่นที่พัฒนามาจากกิม custom ครับโดยเป็นต้นแบบอะเนาะเออมันเลยทำให้ อุปกรณ์เนี่ยคล้ายๆกับกิม custom อยู่เหมือนกันฮะ แต่ที่ว่าเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะครับผม โอเคเราก็ยึดจุดก่อนครับผมเพื่อที่จะได้
中継地点
ผมจะยึดจุดแล้วผมจะโดนสอยไหมเนี่ย
中継地点敵に確保されました。
โอเคยึดจุดก่อนฮะ ทัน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 สามสองหนึ่ง โอเคขึ้นหุ่น
制圧確認。
ขึ้นหุ่นครับ อ่าทีนี้เรามีจุดแล้วนะครับผมก็จะสบายสบายหน่อยนะฮะ
敵モビルスーツ撃破。
เฮ้ย อ่าโอเคครับผมเจอแล้วเป้าหมายนะผมหุ่นเหลือง
Nope.
โดนด้วยเว้ย
味方が敵モビルスーツ撃破。
เฮ้ย ไฟนะ โดนอยู่โดนอยู่ หมาปืนกดยิงปืนกดยิง reload ครับ ยิงว่าวนะฮะผมก็ยิงว่าวเหมือนกัน เจ๊ ได้อยู่โอ้ยเกือบตายแล้วฝั่งนู้นคุณเหลือง
味方機が撃破されました。
อ่าเนี่ย
敵のジャミングで
ปืนบาซูก้ายิงไปครับ
味方が敵モビルスーツ撃破。
โอเคครับผมแตกแล้วฮะ ยิงว่า แล้วก็ยิงหุ่นเหลืองอุ้ยโดนด้วย
モビルスーツはもう持ちません。
ฟันนะทิมฟัน ปืนกดยิงปืนกดยิง เออโอ้ยเพื่อนเราปาดไปครับ เจ็บนั่นนั่น ไงดี เฮ้ยเอาเพื่อนเราโดนเคาน์เตอร์โอ้โห ทิมครับ ทิม เฮ้ยเอาผมควักปืนผิดโอ้โหจบแล้ว ควักบาซูก้ามาครับ อ่าเคาน์เตอร์พลาดแล้วพ่อหนุ่มทิม
敵モビルスーツ撃破。攻撃できます。味方機が撃破されました。
อุ้ย อ้อเจ็บอ้อโลแตก อ้อขาแตกอ่า เออเออไม่นะ เจ้าโกเฮดใครของฉัน <laughs> โอ้โห นี่ผมใส่กันขาแตกมานะเนี่ยเวลสองด้วยโอ้โหคอต่ำขาแตกโคตรง่ายเลย
再出撃の場所と方法を選択してください。
อ่ะไม่เป็นไรฮะเราก็ รอเกิดครับผมไปเกิดแนวหลังนะฮะเพื่อที่เราจะได้ไปตุ๋ยชาวบ้านเขาได้
味方機が撃破されました。
ตอนนี้สกอร์ยังค่อนข้างจะนำอยู่นะครับผม
味方が敵モビルスーツ撃破。砲撃
เหมือนจะมีคนอ้อมนะฮะเดี๋ยวผมไปต้อนรับเขาสักหน่อย
出撃お願いします。
เพื่อน เพื่อนจ๋าเอ้ย
後方部隊からの支援砲撃が来ます。味方機が撃破されました。
โอ้เพื่อนเราโดนแล้ว
砲撃終了です。支援砲撃の効果あり。
ยิงฮะ โอ้ย
一気に攻めましょう。
โอ้ยโดนโอ้ยโดนแจมโดนลุม
損傷増加。
ให้ตายเถอะมันมีคนลุมผมไง แล้วก็ ฟันทิมนี่ครับปาดเรียบร้อยร่วง
味方が敵モビル。
เอาเรียบร้อยว่าว
もう持ちません。脱出してください。
ทิมโอ้ยเพื่อนโดนทันทำไมเราเออได้อยู่ครับผม แหมไม่มีคนออกหุ่นหนี
味方が敵モビルスーツ撃破。
โอเคครับปล่อยไปก่อนครับ เราไปลุมฝั่งนู้นดีกว่านะ เออยังไงดีครับเออเอ้ามีคนโดนเคาน์เตอร์ครับผมเพื่อนเราโดนเคาน์เตอร์นะฮะ เป็นคนยิงครับผมเออเรียบร้อยแตกครับผม
来ます。
อ่ามีคนสั่ง air support ลงนะแต่เราหนีซะก่อน เฮ้ย อ่านี่ มีคนยึดจุดเรานะฮะ
敵のジャミングで中継地点の制圧確認。
อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมขอซ่อมขาก่อนครับขาจะแตก <laughs> อ่าเรียบร้อยครับ ซ่อมขาก่อนครับไม่ไหวครับผม อ่า ขาได้รับการซ่อมแซมนะฮะเฮ้ยขึ้นหุ่นอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ครับ เปิดกดยิงครับผมเปิดกดยิงฮะเออเรียบร้อยสตันนี่ไงแตกครับผม แหม โอ้โห เปิด jamming แล้วก็เข้ามาปาดเราโอ้โหดีครับผมเห็นก่อน
戦況的にはこちらが優勢です。
Nope.
โอ้โอ ปุ๊บบาสุก้าครับผม ฟันครับ โอ้ยโดนเคาน์เตอร์โอ้ยไม่น่าเลยผมเออ
もう持ちません。
อย่าแล้วอย่าแล้ว
敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。味方が敵モビルスーツ撃破。
ฟันครับโอ้ยโดนโอ้ยเอามาว้า มันกูด่าไปจังวะ อย่าแล้วเออไม่นะ
味方機が撃破されました。
โอ้โห โดนยับยับเลยผม อ่าเรียบร้อยฮะ
味方機が撃破。
เออเพื่อนเพื่อนเรา เอ้ยผมขอไปสั่ง airstrike ลงบ้างไม่สั่งเลย อ่าขอไปสั่งหน่อยครับ
出撃お願い。作戦残り時間にふん。本作戦における
airstrike จ๋าขอลงหน่อยนะ
拠点の重要度が上昇しました。
ตรงไหนดีตรง
味方機が撃破されました。敵のジャミングで
ส่งเพื่อนแล้วตรงนี้แล้วกันครับ
電子機器に悪影響が出ています。座標決定。
หุ่นจ๋าหุ่นหุ่นหุ่น หุ่นหุ่นเออนั่นแหละ
後方部隊から支援砲撃が来ます。砲撃終了です。
อ่ามีคนมาทางนี้นะครับผม
支援砲撃は失敗に終わりました。味方機が撃破されました。
ยิงฮะ เอาเพื่อนบัง ยิงครับ ไม่โดนได้ไงเนี่ยฟันครับ
電子
ทิมเออนี่ไงหน้าทิม เหมาสองครับผม
味方が敵モビルスーツ撃破。
ปืนกดยิงครับไม่แตกครับผม รีโหลดครับ
Nope.
作戦残り
ได้พลาดแล้วเออได้ครับ
最後まで油断しないで。
เอาเพื่อน
味方機が撃破され
พี่ก้าอ่าแตกครับผม
敵モビルスーツ撃破。
ฟันครับฟัน ทิมฮะเออนี่ปาดเกือบตายผม ปั๊บไปกดยิงฮะไปกดยิงเรียบร้อย
撃破。
ลุมลุมลุม หมาหมูพลังหมาหมู ลุม โอ้
損傷
ยิงฮะ
戦闘継続に問題なし。
โอ้ไปกลโอ้โหยิงระยะยิงมันน้อยไปหน่อย
敵のジャミングで後方部隊からの支援砲撃が来ます。
ยิงครับ
攻撃終了です。
โอ้ยโดนละเต็มหลัง
モビルスーツを
ยิง ว้า
モビルスーツ
เออไม่นะ
味方機が撃破されました。
ได้อยู่ครับแต่สกอร์ยังนำอยู่โอ้โห
作戦時間終了。
โดนเต็มหลังเลย <laughs> โอ้เปิด jamming แล้วเรดาร์มองไม่เห็นไงแต่ก็ยังได้อยู่ครับโกเฮดไข่ของเรา <laughs> โอ้บาซูก้านี่ผมยิงว่าวหลายทีแล้ว <laughs> โอ้โคตรเซ็ง อ่าแต่โอ้โหหุ่นฟ้าค่อนข้างเยอะฝั่งนู้นแต่แล้วไงอะหุ่นเหลืองเราก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เออ อ่าถือว่าผมก็ทำมาได้ไม่แย่เท่าไหร่นะฮะอ๋อได้ที่สี่นะครับผม ก็โอเคฮะไม่แย่เท่าไหร่แต่ damage น้อยไปนิดนึงคือถ้าเกิดผมไม่ยิงบาซูก้าว่าวหลายทีนี่คือผมน่าจะ damage เยอะอยู่แหละเออแต่ยิงว่าวหลายรอบไง <laughs> โอเคครับไม่เป็นไร เอาละครับก็จบแล้วผมเป็นไงบ้างฮะสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้คลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะก็วันนี้ผมเอาหุ่นคอต่ำมาเล่นเพราะว่าผมฝึกเล่นหุ่นแดงอยู่นะฮะแต่ประเด็นคือไอ้เจ้า Silver Head หรือ Gold Head ไข่ของเราเนี่ย <laughs> แหมแต่งสีเป็นสีทองหลอกตาชาวบ้านคือเจ้า Silver Head ไข่เนี่ยมันเป็นหุ่นสีแดงฮะแต่ทีนี้ว่าเออเรื่องการสู้ระยะประชิดเนี่ยผมว่ามันทำมาได้ค่อนข้างจะดีนะแต่ทีนี้ว่าผมพลาดไปตรงที่ยิงบาซูก้าว่าวเยอะไปหน่อย <laughs> เออหลายทีแล้วผมพยายามยิงให้โดนพื้นนะแต่มันก็เลยทุกทีไม่รู้ทำไม <laughs> อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นการฝึกๆไปเนาะเออผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นพวกปืนบาซูก้าสักเท่าไหร่ด้วยแหละแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปเลยครับสวัสดีครับ